สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมพระสองพระ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับเนี่ย นะครับ วันนี้เป็น พิมพ์เล็กนะมีพิมพ์เล็กหรือพิมพ์จิ๋วนั่นเองนะนะครับนี่ ก็ได้มาเนี่ยเขาเลี่ยมใช้เดิมๆอย่างนี้เลยนะวันนี้นะครับนี่ก็สวยดีนะครับก็เลยแบ่งออกมาครับ เขาเลี่ยมใช้มาสภาพนี้เลยนะนะครับนะดู นะครับแต่เลี่ยมไม่เลี่ยมนะไม่ใช่หลักใหญ่ใจความนะครับเรามาดูที่องค์พระนะครับเห็นไหมครับ ดูธรรมชาตินะครับเป็นพิมพ์เล็กจะเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้แหละข้างหลังจะเป็นเลขหนึ่งนะนี่นะแล้วก็ดูเนี่ยสนิมนะเห็นไหมครับสนิมเขียว นะครับสนิมเขียวก็คือวันนะความเก่าของสนิมนะครับเนาะ สนิมเขียวเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นสนิมของ มันจะเป็นแบบ สนิมน้ำหมากก็จะเป็นสนิมทองเหลืองทองแดงมันจะเป็นสนิมนะครับเพราะวันหน้าโลหะผสมนะครับมันจะเป็นแยกออกมานะครับสนิมตีนกาอะไรสนิมดำอะไรอย่างเงี้ยนะพี่อันนี้ผม สนิมเขียวเป็นวันนะความเก่าของโลหะชนิดหนึ่งแต่ผมไม่มั่นใจนะผมไม่มั่นใจนะครับนะว่าเป็นของอะไรแต่มันมีนะครับเพราะมันเป็นโลหะผสมนั่นเอง นะครับเนาะอันนี้ต้องขออภัยนะเนี่ยนะครับไม่มีดูสนิมเขียวนะครับเพราะวันนี้ออก ชิ้นออกไปทางแบบเนี่ยไปทางออกสำริดนะนะครับดำๆจะกลับดำเลยนะนะครับเห็นไหมครับ แต่เป็นโลหะผสมนะครับดูนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ยังเป็นเป็นเนี่ยดูวันหน้าโลหะผสมนะครับยังเป็นเหลืองๆนะครับแดงๆนะครับเนาะนะครับเนี่ย นะครับก็นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับผมมานะครับว่าเออพิมพ์นี้นะครับเออเป็นหลวงพ่อเงินนะเขาเล่นนะอะไรอย่างนี้ก็คือแนวทางการเล่นหาผมแค่นั้นเองนะครับว่าพระพิมพ์เนี่ยเป็นของหลวงพ่อเงินนะครับก็คือมันหาข้อมูลได้ไงครับว่าเออเขาเล่นกันนะเป็นหลวงพ่อเงินนะนะครับไม่ใช่แบบ นี่นะนะครับของหลวงพ่อเงิน เชื่อผมสิเชื่อผมสิของหลวงพ่อเงินแต่เพื่อนๆพี่ไปหาความรู้ต่อไม่ได้อะนะใน Google แม่งก็ไม่มี search แม่งก็ไม่ขึ้น จะไปหายังไงจะจะเพื่อนๆพี่จะใช้แขวนคอเพราะเชื่อผมเหรอ ถูกไหมครับมันไม่ใช่นะครับเนาะผมแนวทางการเล่นหาก็คือ ผมอยากจะให้คนไปหาความรู้ต่อเท่านั้นเองว่าเออมีคนเล่นกันนะนะครับศึกษาก่อนนะครับเนาะผมให้ข้อมูลไปนะครับผมไม่ต้องเชื่อผมนะครับไปหาข้อมูลต่อนะครับเนาะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่นะครับนะก็ดูนะนะครับก่อน อีกทีนะครับนะพิมพ์เล็กจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยสินท่านจะเป็นอย่างนี้เป็นเต่าๆอย่างนี้แล้วก็ข้างหลังเป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็ดูกันก่อนนะครับผมมา นี่นะ เห็นไหมครับ จะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมครับเนาะจะเป็นเนี่ยตุ่มๆข้างหลังนะเล็กๆนะครับ นะครับแล้วก็ข้างหลังจะเป็นเลขหนึ่งนะครับเห็นไหมครับนะเนี่ยพิมพ์เล็กท่านนะครับนี่ จะเป็นอย่างนี้นะเพราะเต่าหลวงพ่อเงินมีหลายแบบนะครับมันมีหลายแบบนะครับนะมีพิมพ์ใหญ่วู้มีหลายแบบแบบนี้นะครับเนาะ แต่พิมพ์เล็กนี่นะครับเห็นไหมครับก็เล่นกันนะครับว่าเป็นพิมพ์เล็กก็เป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่เห็นไหมครับพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับผม นี่นะนะพิมพ์เล็กนะครับผม ปันธงบันทิปก็เล่นกันนะครับเดี๋ยว จะอยู่ให้ดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะ ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับนะครับเนี่ยด้านหน้านะครับ แล้วก็ นี่นะด้านหลังนะครับเป็นเลขหนึ่งนะอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับเห็นสนิมเขียวไหม สนิมเขียวสนิมออกไซด์หรือสนิมหยกนั่นเองเห็นไหมครับ นะที่ผมพยายามจะบอกนะครับว่า เป็นวันหน้าของความเก่าของโลหะชนิดนึงแต่ผมไม่มั่นใจว่าของอะไรเพราะมันมีโลหะห้าอย่างเจ็ดอย่างเก้าอย่างนะวันนี้แล้ว นะครับอันนี้ผมต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยว แล้วก็นะครับอ่ะ ความเก่าของสนิมนะครับเนาะนี่ที่ผมให้ดูนะครับเนี่ยดู นะครับอึ๊บนี่นะนี่นะดูอีกทีนะครับให้ดูอีกที นี่นะเห็นไหมครับสนิมเขียวนะครับมันเป็นวันนะความเก่าของ โลหะนะครับเนาะเหมือนสนิมน้ำหมากนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมให้ดูในหนังสือนะครับ นะครับดูต้องหาข้อมูลกันได้นะพี่นะสมุดหนังสือที่เขาเล่นหากันมานานเห็นไหมครับดูองค์นี้นะครับเนาะ จอบนะครับออกดำเหมือนกันนะครับเห็นสนิมไหมครับ เห็นสนิมเขียวไหมครับเนี่ยนะครับตรงเสียนท่านตรงอะไรท่านนะครับเดี๋ยว นี่นะตรงนี้พี่ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับสนิมเขียวนะครับเนาะวันหน้าสนิมนะครับเนาะ ที่ผมพยายามจะบอกเพื่อให้พี่นะครับว่ามันเป็นวันหน้าความเก่าของเนี่ย โลหะนะครับเห็นไหมครับ ไม่อยากจะให้พลาดกันนะครับสนิมเขียวหรือสนิมหยกนั่นเอง นะครับเนาะ มันก็สำคัญไม่แพ้สนิมน้ำหมากสนิมอะไรนั่นแหละนะครับเห็นไหมครับ เป็นโลหะผสมนะครับเนาะนี่ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับผม เออนะครับเนาะก็เมื่อวานนะผมยังคุยไม่จบนะครับเป็นเรื่องที่ว่าที่ผมว่าผมหาข้อข้อมูลเหมือนผมชอบดูอาจารย์หลายๆท่านใน YouTube นะเว้ยแต่มันมีคำหนึ่งที่ผม ที่ผมว่าผมสงสัยนะว่ามันจะจบยังไงนะครับก็พอดีเมื่อวานผมพูดถึงเรื่องนี้แหละครับคลิปเมื่อวานนะพอดีแฟนเปิด แฟนเปิดประตูเข้ามาผมก็เลยลืมไปเลยนะครับมันก็เลยเล่ายังไม่จบนะผมขออีกสักนิดนึงนะครับเนาะก็คือมันจะมีเหมือนแบบมันจะมีมือใหญ่แล้วกันเซียนใหญ่แล้วกันนะเขาจะพูดประมาณว่าถ้ายี่สิบคนดูเก๊นะมาขายผมผมดูแท้เอาตังค์ผมไปเลยนะครับเนาะอันนั้นผมเขารับซื้อผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ นะครับ คนที่พูดอย่างเงี้ยนะครับส่วนมากก็จะเป็นพ่อค้ากันทั้งนั้นอะไรนะครับพี่นะใน YouTube อะนะครับก็เป็นพ่อค้ากันทั้งนั้นแหละนะครับเอาไปก็ต้องขายต่อนะครับเนาะ แล้วตอนนี้ผม ผมไม่เข้าใจที่ว่าจะจบยังไงก็คือถ้าเขาขายต่อไปอ่ะแล้วคนที่เขาได้ไปอ่ะ แล้วเขาเอามาเช็คกับยี่สิบกับยี่สิบคนที่ดูเก๊ล่ะนะครับแล้วภาพมันจะจบยังไงอ่ะ ถูกไหมครับ เอาถ้าเพื่อนพี่ติ่งเขาเขาแย้งมาว่าเฮ้ยก็ต้องเชื่อเขาสิเขาคนนึงเขารวยนะเว้ยเขาเก่งเขาดังนะเว้ย แล้วเขาก็บอกเองอ่ะแล้วทุกๆคนเล่นพระก็รู้นะเล่นพระมันก็โดนเก๊กันทุกคนนะไอคนที่พูดอย่างนี้เขายังทำช่อง YouTube เขายังบทสัมภาษณ์เลยเคยโดนเก๊ไปร้อยล้านอ่ะ แล้วองค์นั้นรวมเป็นเก๊ที่เขาโดนไปร้อยล้านล่ะ ถูกไหมครับ เล่นพระมันก็โดนเก๊ทุกคน ถ้าคุณไม่เชื่อยี่สิบคนคุณไปเชื่อเขาว่าเออเขาต้องดังเขารวยก็ต้องเชื่อเขาแล้วก็เขาบอกเองอ่ะว่าโดนเก๊กันทุกคนอ่ะเคยไปดูบทสัมภาษณ์ที่ เซียนใหญ่มือใหญ่โดนเก๊กันทุกคนครับนะครับ มันคนเล่นพระ มันโดนเก๊ทุกคนคนไม่โดนน่ะแสดงว่าคนไม่เล่นพระจริงๆมันโดนกันทุกคนนะครับแล้วก็ แล้วก็คนที่เคยพูดอย่างเงี้ยว่ารับซื้อใครดูแท้ไอ้ใครดูเก๊มาดูผมผมรับซื้อเขาก็บอกเองเคยมีบทสัมภาษณ์ไปไล่ดูนะโดนเก๊บางคนว่าคนที่พูดอย่างนี้โดนไปร้อยล้านเลยนะ นะครับอ้าวแล้วเคยโดนเก๊แล้ว ไม่เชื่อยี่สิบแล้วไปเชื่อเขาแล้วมันจะเชื่อได้เหรอมันจะจบยังไงอ่ะพี่ ถูกไหมครับ นะเพราะยี่สิบคนน่ะนะครับในนั้นอาจจะเป็นแอดมินกลุ่มหรือไม่ก็เป็นตู้ขายพระข้างๆเป็นตู้ขายพระถูกไหมครับ นะอันนี้ผมเข้าใจว่าทำไมมันแบบ คนเล่นพระนะครับอย่างเราๆอ่ะนะครับคนสะสมพระคนเล่นพระนะมันพระแท้ดูง่ายก็คือดูง่ายนะครับเนาะพูดกันตรงๆนะครับแต่พระก้ำกึ่งเนี่ย มันมีกันทุกคนแหละ พระก้ำกึ่งนะครับที่เราไม่สามารถตัดสินใจได้แล้วก็ต้องไปอาศัยเพื่อนฝูงที่ เขาดูได้นะครับ ถ้าคะแนนเสียงมันมา เจ็ดสามดีเจ็ดไม่ดีสามเราก็เก็บถูกไหมครับแต่ถ้าไม่ดีแปด ดีสองเราก็ต้องใช่ไหมครับเราก็ต้องยอมจำนนว่าเก๊แต่อันนี้ ยี่สิบคนดู ไม่เชื่อ เชื่อคนหนึ่งเหรออันนี้ผมพูดถึงอารมณ์ของคนที่เช่าต่อมานะนะครับเช่าคือคือเช่าต่อมานะครับเนาะ ถูกไหมครับ นะแล้วมันก็มันเหมือนแบบบางคนก็แบบอารมณ์นี้ด้วยแล้วก็ออกบัตร รับรองเองด้วยอ่ะนะครับดูเอง ตัดสินเอง ก็เหมือนคุณเตะบอลน่ะกรรมการก็เป็นของคุณน่ะเตะอีกพันปีมันก็ไม่ชนะพี่ ถูกไหมครับต่อยมวยกรรมการเป็นของคุณน่ะ เหมือนใน ไม่ผมไม่พูดถึงเรื่องไอ้ดราม่าต่อไอ้ไอ้พี่ตะวันฉายนักมวยผมผมคือผมไม่ได้สายมวยนะครับผมพูดถึงนะครับเราเหมือนอมมวยโอลิมปิกอะนะครับเวลาเจ้าภาพ เวลาเจ้าภาพแบบซีเกมแล้วกันนะซีเกมแล้วกันว่ามันจะแบบมันจะมีปัญหาบ่อยเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเจ้าภาพไหนกรรมการเป็นของเขามีปัญหาทุกที่ต่อยยังไงแม่งไม่กดต่อยเข้ามึงไม่กดกดกดแม่งเข้าไป ถูกไหมครับมันก็เหมือนกันนะนะครับบางคนที่มาพูดอย่างนี้บางคนก็ออก ออกบัตรรับรองพระด้วยนะครับแล้วเอาขายยังไงขายยังไงพอเก๊ขึ้นมาก็มีบัตรไงแต่ตัวเองเป็นคนออกอ่ะ มันมันแฟร์ไหมอ่ะมันมีนะครับมัน นะเข้าใจผมนะนะครับผมก็ถึงพยายามนะครับจะเน้นให้เป็นพี่เดี๋ยวดูพระให้เป็นกันนะครับนะดูพระให้เป็นเล่นพระมันแท้มันแท้ที่พระนะพี่นะนะครับส่วนเรื่องราคาก็สมเหตุสมผลนะบนเวทีไหวเท่าไหร่ศรัทธาเท่าไหร่ก็ผมไม่ได้ว่าเพราะผมก็ไม่ได้อิงราคาอะไรอยู่แล้วแล้วผมก็พูดตลอดว่าพระเครื่องไม่มีราคากลางนะครับเนาะถ้ามันมีราคากลางนะมันไม่มี มันไม่เป็น step อย่างนี้หรอกนะครับชาวบ้านใช่ไหมครับพระออกจากชาวบ้านราคาหนึ่งนะครับ คนกลางคนเดินพระอีกราคาหนึ่งนะครับหน้าตู้ใหญ่อีกราคาหนึ่งถูกไหมครับ นะครับถ้ามีราคากลางจริง ทองอ่ะนะครับร้านเล็กร้านใหญ่แม่งก็ราคาเดียวกันอ่ะ ถูกไหมครับ อันนั้นราคากลางจริงแต่ทำไมเขาถึงพูดว่าพระเครื่องมีราคากลาง เขาพูดให้คนที่เก็บทองอ่ะนะครับมาเก็บพระเครื่องนะครับ มาเก็บพระเครื่องวันข้างหน้าราคามันจะขึ้นไงเขาจะดึงพวก มันเป็นการตลาดชนิดนึงเหมือนความน่าเชื่อถือนะครับเนาะว่าเอ้ยมันมีราคากลางนะมาสิ เคยเห็นไหมครับ พระเคยได้ยินไหมครับเนาะพระเก็บไปสิบปีจะออกมาผมเห็นโดนหักทุกคนอ่ะ ราคากลางตรงไหนอ่ะขึ้นตรงไหนอ่ะ นะครับเพราะราคาคุณเอาไปมันก็ล้นแล้วไง นะครับเหมือนอาจารย์พูดง่ายๆก็เหมือนสายเขาก็มีเหตุผลนะอาจารย์โอ๊ตอ่ะนะไอ้ราคาทิปอ่ะ ถูกไหมครับ นะผมก็เข้าใจนะครับ มันก็เป็นแบบมันก็มีเหตุผลของตัวเองอ่ะเพราะผมอย่างที่ผมบอกทีแรกอะผมดูทุกคนนะครับไม่มีนะ อาจารย์ปอนนะครับอาจารย์โอ๊ตอาจารย์ บอยอาจารย์โทนอาจารย์รักผมดูหมดนั่นแหละนะครับก็หาข้อมูลแล้วก็ สิ่งที่ ฟังก็หาข้อมูลไปก็ฟังเขาไปเรื่อยนะครับอะไรดีก็มาใช้ประโยชน์อะไรไม่ดีแล้วก็นะครับแต่สิ่งที่ เนี่ยผมไอ้ยี่สิบคนดูเก๊ถ้าผมดูแท้รับซื้อนะผมก็เลยงงว่ามันจะจบยังไงเท่านั้นเองนะครับว่าถ้าคนที่เช่าไปนะ นะครับผมเพราะ ก็ที่บอกนะครับว่า ติ่งก็บอกต้องเชื่อเขาสิเขาเซียนดังนะเขารู้ละใหญ่เอ้ยเขามือใหญ่เขารวยนะนะครับก็เขาบอกเองอ่ะแล้วเขาก็เคยโดนเก๊เหมือนกันนะบางคนที่พูดอย่างเงี้ย สัมภาษณ์เองว่าเคยโดนเก๊เป็นร้อยล้านน่ะนะครับแล้ว เราจะเชื่อได้เหรอมันไม่มีคนเดียวกับยี่สิบคนน่ะนะอันนี้ความหมายผมนะ นะครับไปชั่งใจเองนะครับหน่อมาไม่มีนะมาลงกล้องกันนะครับผม ก็เมื่อวานพูดไม่จบนะนี่พอดีแฟนเข้ามาก็เลยลืม ไปเลยนะครับก็ขอย้ำอีกย้อนอีกสักนิดนึงนะว่าสงสัยดีสงสัยดีมันจะจบยังไงนะครับ มานี่นะมาลงกล้องกันนะครับ ก็ให้ดูไปแล้วนะครับนวนาสนิมนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับสนิมเขียวนะครับแล้วก็ดูความเก่านะครับ นี่ความแห้งความไม่วาวของโลหะนั่นเองนะวันนี้นะเห็นไหมครับ นี่ นะ ก็เขาเลี่ยมมาอย่างนี้เลี่ยมเห็นไหมครับตะกันเลี่ยมจริงๆผมอยากจะระเบิดกรอบให้นี่นะครับแต่มันก็เลี่ยมมาเดิมๆเขาก็ใช้เดิมๆก็ชมกันเดิมๆไปก่อนก็ได้นะไม่เป็นไรไม่นะเพราะมันก็มีจุดให้ดูอยู่นะครับเห็นไหมครับ เพื่อพี่ดูตรงเม็ดเต่าข้างบนนะครับมันจะมีวันนะก็โลหะผสมนั่นแหละเห็นไหมครับจะออกเหลืองๆแดงๆนะครับเนาะ นะครับแต่โลหะผสมนะครับอย่างที่บอกเขาไม่ได้มีตวงนะนะครับตวงว่า ทองเหลืองยี่สิบทองแดงสามสิบเงินสิบทองอะไรมันไม่ไปตวงนะพี่นะมันแก่นั้นแก่นี่นะมันก็ออกวันนะหลากหลายสีนะครับ มันก็เป็นธรรมดาของ ของเนื้อโลหะผสมที่ที่พระทำมือนะพี่ครับเนาะนะครับ เขาไม่ได้เหมือนพระสมัยใหม่ที่ว่าเอ้ยต้องใส่อันนั้นเท่านั้นเท่านี้เห็นไหมครับนะ ดูนะครับอันนี้เป็นออกวันนะแบบกลับดำนะครับเนาะ ไปโซนแบบเหมือนแบบผสมไปทางแบบเหมือนสำริดนะไม่มีนะเห็นไหมครับเลขหนึ่งนะตะไบเก่านะนะครับตะไบเก็บงานนะครับพระโลโบราณก็ต้องมีตะไบอยู่แล้วนะพวกนี้นะธรรมดาแล้วก็สนิมเขียวนะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ ตรงคอเต่าเห็นไหมครับจะเป็นวันน้านะเหลืองๆนะครับมันก็โลหะผสมนั่นแหละ เป็นพี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับก็อ่ะนะครับพี่เดี๋ยว จะว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ก็ให้ดูมันจะมีแบบวันน้าหลากหลายนะพี่นะเนาะนะครับมันจะมีออกเห็นไหมครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเนาะก็จะเป็นเห็นไหมครับองค์นี้ก็กลับดำนะครับองค์นี้ออกแดงๆนะครับเนาะเห็นไหมครับ เป็นโลหะผสมนะครับองค์นี้เหลืองเลยเห็นไหมครับ นะ โลหะผสมอ่ะพระทำมือเห็นไหมครับดูข้างๆกันเลยเหลืองแดงเห็นไหมครับ โลหะผสมนะครับโบราณนะครับเขาไม่ได้มีเครื่องเครื่องมือตวงนะครับว่าเอ้ยทองแดงมันต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทองเหลืองยี่สิบนะไม่นะพี่นะเขามีอะไรเยอะเขาก็ใส่ไปเลยนะครับเนาะ นะครับมันก็เลยแบบแต่มันก็คือโลหะผสมเท่านั้นเองนะครับว่าเห็นไหมสนิมเขียวนะโลหะผสมนะครับมันก็คือสูตรการสร้างพระที่ว่า ที่ว่าแบบเหมือน ผงพุทธคุณห้าอย่างว่าร้อยแปดนะครับอะไรอย่างนี้แหละพี่นะมันก็คือ มันคือสูตรการผสมพระนะครับเหมือนเนื้อตะกั่วก็ต้องมีผสมประหลอดใช่ไหมครับนะครับเขาดูตะกั่วเก่าเขาดูตะกรุดหลวงปู่สุขอย่างเงี้ยนะครับ พระ ตะกรุดหลวงปู่สุขพระหลวงปู่สุขอย่างเงี้ยเห็นไหมครับจะมีพายประหลอดเห็นไหมครับ ถูกไหมครับ แล้วก็พระหลวงพ่อเนียมนะครับจะมีประหลอดมันถึงมันๆนะพี่นะถูกไหมครับ เขาเป็นตะกั่วเก่าเขาก็มีสูตรของเขานะครับเขาไม่ได้สักแต่ว่าทำเพราะพระสมัยก่อนนะครับเขาไม่ได้มีแบบ คือไม่ได้เน้นที่ปัจจัยอะไรมากมายนี่ครับส่วนมากก็แบบ ท่านแบบเมตตาลูกศิษย์นะนะครับใช้ให้ลูกศิษย์ใช้พุทธคุณกันนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะครับนะที่กดไลค์กดติดตามกันมาตลอดนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมกันด้วยละกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ